Look, I'm not the one with the problem, okay? It's the world that seems to have a problem with me. People take one look at me and go, ah, help, run! A big, stupid, ugly ogre. They judge me before they even know me. That's why I'm better off alone.
ถึงร้ายก็รักนะ กับตัวการ์ตูนสุดประหลาดน่าเกลียด ที่หลายๆคนชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา นิสัย ที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ แต่ลึกๆจริงๆ น้องก็มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างใน จนทำให้หลายๆคนหลงรัก ว่าแต่จะมีตัวละครตัวไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ ตัวการ์ตูนสัตว์ประหลาดน่าเกลียด แต่คนดูหลงรักมากที่สุด จะมีตัวละครตัวโปรดตัวไหนของคุณบ้าง ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ อันดับที่สิบ Godzilla แม่เปิดมาก็ Godzilla เลย แน่นอนว่ารูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างโหดและดุร้าย แต่กลายเป็นสัตว์ประหลาดขวัญใจคนญี่ปุ่นและคนทั่วโลก มีเกล็ดสีดำตัวขนาดใหญ่พ่นไฟได้ บางทีก็มาในรูปแบบของตัวร้าย บางทีก็มาในรูปแบบของตัวคนดี เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมจนระดับฮอลลีวูดซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นหนังเลยทีเดียว อันดับที่เก้า Gamera ถ้าพูดถึง Godzilla ก็ต้องนึกสัตว์ประหลาดเต่ายักษ์ที่ช่วยปกป้องเมืองจากเหล่าร้าย อย่าง Gamera เป็นสัตว์ประหลาดที่ดูโหดร้ายแต่ใจดี ที่เป็นขวัญใจของประเทศญี่ปุ่น ที่หลายคนหลงรักไปอีกหนึ่งตัว อันดับที่แปด Domo Kun สัตว์ประหลาดปากกว้างตัวนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วแหละ กับ Domo Kun ที่มีรูปร่างเหมือนขนมปังปิ้ง ออกมาหน่อยๆ ปากกว้าง ฟันเยอะ ดูแหลมคมน่ากลัว แต่นิสัยน้องขี้เล่นเหมือนเด็ก ที่มีความน่ารักโด่งดังถึงขนาดอเมริกา ซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายที่อเมริกาเลยนะ และแอดคิดว่าคนไทยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับน้องคนนี้เป็นอย่างดี ถูกไหม อันดับที่เจ็ด SpongeBob สัตว์ประหลาดฟองน้ำที่พูดได้ อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึก มีนิสัยกวนบาทา หรือกวนส้น อยู่หน่อยๆแต่ SpongeBob รักสนุกมองโลกในแง่ดี บางทีก็ดีเกินไป ดีกับทุกคน เป็นตัวละครที่ยิ้มกว้าง ร่าเริง จิตใจดี แต่เขาก็มีความฝันของเขาอยู่นะ นั่นก็คือการเป็นพ่อครัวหรือการเป็นเชฟมือหนึ่ง แห่งบิกินี่บอททอมให้ได้
Oh, I get it.
อันดับที่หก Wreck It Ralph เป็นตัวละครตัวร้ายจอมโหดที่อาศัยอยู่ในเครื่องเล่นเกม Fix It Felix Junior ที่เบื่อหน่ายกับการเป็นคนร้าย จึงเดินทางออกผจญภัยในดินแดนของเกม จึงได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ทำให้หลายคนหลงรักตัวละครตัวนี้ไปโดยปริยาย
Come on, no sleeping on the job!
อันดับที่ห้า Shrek เจ้ายักษ์เขียวที่ดูภายนอกมันดูน่ากลัว น่าเกรงขามมากๆ
Look, I'm not the one with the problem, okay? It's the world that seems to have a problem with me. People take one look at me and go, ah, help, run! A big, stupid, ugly ogre. They judge me before they even know me. That's why I'm better off alone.
แต่จริงๆแล้วจิตใจข้างในของลูกพี่คือเป็นคนดีมากๆ ดีสุดๆ แต่ในเรื่องเนี่ยลูกพี่โดนบูลลี่มาทุกขนาดทุกรูปแบบ ซึ่งเรียกได้ว่ายักษ์ Shrek เนี่ยอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งก็แค่นั้นแหละอันดับที่สี่ Minions สิ่งมีชีวิตสุดประหลาดสัตว์เซลล์เดียวตัวนี้ คือ Minion ที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะรับใช้จอมโจรที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แต่ด้วยความน่ารักด้วยความตัวเหลืองที่ทำตัวเพี้ยนๆเหมือนกับเด็ก ทำให้หลายๆคนตกหลุมรักเจ้า Minion สุดหัวใจ แม่เป็น Minion อยากจะรับใช้เหล่าร้ายที่สุด ก็ได้รับใช้แล้วนะ เต็มที่เลยแหละ อืม
Oh, no, no! Te, la piñata! <laughs> Sí, sí, para la mujer! Uh, uh.
สาม Mike Wazowski สัตว์ประหลาดตัวเขียวตาเดียวฟันเยอะ ที่ชอบเหล่สาวเป็นชีวิตจิตใจ ที่มีเพื่อนร่วมงานคือน้องฟ้าหรือเจมส์ในฐานะตัวตลกสุดฮามีสมองอันแสนฉลาด จึงทำให้หลายๆคนตกหลุมรักเจ้าหนูน้อยไมค์คนนี้นี่แหละ
Mike Wazowski!
Yeah, yeah, yeah. Sure, step aside, kid. We're in a.
อันดับที่สอง James P. Sullivan สัตว์ประหลาดที่มักสร้างความกลัวให้กับเหล่าเด็กๆ เพื่อใช้เสียงกรีดร้องของเด็กๆ เป็นพลังงานให้กับเมืองของสัตว์ประหลาด แต่จริงๆ เห็นหน้าตาน่ากลัวแบบนี้ ลูกพี่อ่อนโยนมากๆ ใจดีมากๆ โดยเฉพาะกับเด็ก ที่ทำตัวเหมือนน่ากลัวก็เป็นเพราะงานเท่านั้น ในความจริง ลูกพี่น่ารักจะตาย เนื้อ
Kitty.
Kitty has to go.
และอันดับที่หนึ่งสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวแต่หลายๆคนหลงรักตลอดกาลนั้นก็คือ เจ้า Stitch สัตว์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ฟันแหลมคม หน้าตาแปลกประหลาด ที่มีความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง เจ้าเล่ห์จอมทำลายล้าง ถึงน้องจะโหดร้ายอะไรอย่างนั้น แต่หลายๆคนก็ได้หลงรักกับความน่ารักของน้อง ซึ่งภายในลึกๆแล้วเนี่ย น้องมีทั้งความน่ารัก ความเป็นมิตร ความรักให้กับครอบครัว จึงทำให้หลายๆคนหลงรักกับเจ้า Stitch ตัวฟ้านี่แหละ
That's from my blue period.
อโลฮา
There.
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบการ์ตูนตัวไหนมากที่สุด สำหรับแอดนะ แอดชอบ Minions แต่ใช่ว่าแอดจะเป็น Minions นะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ